คราวนี้ครับเราไปดูตัวอย่างผลลัพธ์ของเทคโนโลยี AgeLOC ผ่านการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ที่ได้ตีพิมพ์ทางวิชาการระดับสากลไปกันเลยครับ เริ่มจากการศึกษาแรกครับ เทคโนโลยี AgeLOC ได้ศึกษาจนพบสูตรตำรับของสารสกัดจากธรรมชาติเฉพาะ ที่ส่งเสริมการแสดงออกของยีนให้มีรูปแบบใกล้เคียงกับรูปแบบที่มีสุขภาพดี โดยการศึกษามุ่งเป้าไปที่สุขภาพของกล้ามเนื้อ หัวใจ และสมอง แถบสีที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้คือการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยด้านบนคือรูปแบบของสุขภาพที่ดี ด้านล่างเป็นรูปแบบของร่างกายที่ยังไม่ได้รับสูตรตำรับดังกล่าว และตรงกลางคือรูปแบบที่ได้รับสูตรตำรับดังกล่าวครับ ซึ่งจะพบว่ามีรูปแบบการแสดงออกของยีนที่เปลี่ยนแปลงมาใกล้เคียงกับรูปแบบที่มีสุขภาพดี ซึ่งข้อมูลนี้ก็ตรงกับความรู้สึกที่ดีขึ้นของร่างกายในผู้ใช้จริงในการศึกษานี้อีกด้วย และอีกหนึ่งตัวอย่างการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในด้านผิวพรรณความงาม เทคโนโลยี AgeLOC ครับก็ค้นพบกลุ่มยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและสลายของโปรตีนอย่างคอลลาเจน อิลาสตินในผิว กลุ่มยีนที่เกี่ยวกับเม็ดสีผิว ความชุ่มชื้นในผิว และการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว และนั่นนำไปสู่การวิจัยจนได้สูตรตำรับของสารสกัดจากธรรมชาติเฉพาะ ที่ใช้ควบคู่กับการใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆที่ปลอดภัย สามารถส่งเสริมการแสดงออกของยีนให้ย้อนกลับไปมีรูปแบบใกล้เคียงกับรูปแบบของผิวที่มีสุขภาพดี และนี่เองมาพร้อมกับผลลัพธ์ของผู้ทดลองที่มองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน และนี่คือตัวอย่างส่วนหนึ่งของการศึกษาของเทคโนโลยี AgeLOC เท่านั้นครับ เทคโนโลยี AgeLOC ครับยังคงศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งไปพร้อมๆกับความหวังของเราทุกคนที่จะมีสุขภาพที่ดี ผิวพรรณที่ดูอ่อนกว่าวัยจากภายใน ลงลึกถึงต้นเหตุของความเสื่อมชราอย่างแท้จริง